สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ปังก็มีความฝันมาเล่าเหมือนเดิม ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าตัวเองเนี่ยไปเที่ยวทะเล หนีไปคนเดียวแล้วสักพัก เพื่อนๆก็ตามมา4คน มีป้าที่ทำงานอีก1คน เป็น5คน ในความฝันเนี่ยเที่ยวทะเลพัทยา หาห้องพัก แต่ได้แบบแปลกๆในความฝัน เหมือนเป็นสลัม เลยออกมาเช่าหาที่อื่นอยู่กับเพื่อนหลายๆที่ เหมือนเป็นสถานที่ร้างๆน่ากลัวไปหมด เหมือนเราอ่ะจะเห็นผี บอกเพื่อนเห็นไหม เพื่อนบอกว่าไม่เห็น เราเลยไปหาที่ใหม่อีก จนมาเจอบ้านเหมือนอาคารพาณิชย์3ชั้น แต่ละหลังเต็มหมดจะเหลืออยู่หลังเดียวไม่เต็ม ในขณะนั้นน่ะเราก็กำลังเดินไปที่บ้านหลังนั้น ให้เพื่อนน่ะไปขนของขึ้นไป ส่วนเราอ่ะรอข้างล่าง กับเพื่อนอีกคนข้างล่าง ว่าจะพาไปขับรถเล่นชายหาด แต่พอขึ้นรถมาก็เจอคนประมาณ5หรือ4คน อยู่บนรถคันนี้ รถเนี่ยคล้ายรถมินิบัส ของทางที่พวกให้เช่าอ่ะ พอเราอ่ะถามว่าอ้าวพี่จะไปด้วยกันเหรอ เขาบอกใช่ใช่ เขาบอกมีหลายคนมาก แต่ละคนเนี่ยดูซีดซีดก้มหน้า แต่เราอ่ะรู้สึกว่าเขาอ่ะยิ้ม ใจคอก็แปลกๆ เราเลยถามว่าพี่อยู่บนเนี้ยนานหรือยัง เขาบอกว่าตั้งแต่มกรา65แล้ว พอเราว่าผีแน่ๆเนี่ย เพื่อนเริ่มกลัว ผีก็เริ่มรู้ว่าเราอะรู้แล้วว่าเขาเป็นผี เราบอกว่าพี่อยากไปที่นี่ไหม หนูจะทำบุญกรวดน้ำสวดมนต์ให้พี่ได้ไปเกิดจากตรงเนี้ย เขายิ้มแล้วเอามือมาจับ เราก็พนมมือท่องบทสวดแผ่เมตตาให้เขาได้ไปเกิด จนลงรถน่ะ จากกันแล้วอ่ะ บอกขอบคุณไปก่อนนะ เขายิ้มทางที่เขาไปอ่ะ เดินเหมือนรางรถไฟฟ้ามีหลายชั้นมาก และเขาก็เดินลับหายไป เราก็ไปทะเล อันนี้ถ้าปังตีนะ ที่เขาบอกว่าเขาอยู่ตั้งแต่มกรา65 เดือนมกราก็คือเดือน1ใช่ไหม ปังตีเป็น165 ตัวเลข65ยังไม่ออกเลยนะคะ ปีพ.ศ.
เหมือนเขามาขอส่วนบุญนะเราก็ทำบุญไปให้เขา ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่าแม่มาช่วยขายของ คุยกันไปมาแม่บอกว่าปีนี้แม่อายุ78แล้วนะ แต่เขาบอกว่าแม่เสียไปนานแล้วนะคะพ.ศ.เกิดแม่ 2505 ตอนเสียนี่ปังไม่รู้นะคะ ปีที่แล้วออกอะไรนะ787ข้างล่าง56เนาะปีที่แล้ว ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าฟันกรามล่างซ้ายนะแตกแล้วก็เอามือไปหักออกเป็นซีกๆเลือดไหลออกเต็มปากแต่รากฟันไม่หลุดออกมานะ แล้วก็ฝันต่อว่าขี่รถเครื่องซ้อนไปกับสามี และก็เพื่อนไปมูลนิธิหรือว่าวัดจีนสักแห่งหนึ่งไม่แน่ใจ แต่ว่ามีคนบอกว่าที่เนี่ยมีระฆังใหญ่ ไปบริจาคโลงศพให้กับมูลนิธิ แล้วก็เขาบอกว่า คืนก่อน ฝันว่าพ่อตาของเขาอะแต่เขาเรียกว่าพ่อนะ แกเสียไปนานแล้วว่าเราเนี่ยไปหาแก แล้วก็ถามขอหวยกับแก พ่อบอกแค่833แล้วก็135เขาบอกว่าแกเนี่ยเคยให้เลขอะถูกแต่ส่วนมากเลขจะเข้าแค่2ตัว แกเสียไปแล้วนะคะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่าลูกสาวเอาข้าวหลามมาให้กิน2กระบอก กินแล้วอ่ะจ่ายเงินด้วยนะแม่60 บาท เขาบอกในฝันรู้สึกน้อยใจว่ากับแม่มันก็คิดตังค์ด้วยเนาะ นี่ถ้าเราตีข้าวหลาม2กระบอกอาจจะเป็น260หรือไม่ก็160นะคะข้าวหลามกระบอกมันยาวๆเนาะ160 260ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันเห็นคนใส่ชุดไทยเต็มไปหมดเหมือนมีงานอะไรสักอย่าง เราว่าจะไปซื้อองุ่นไปไหว้โลละ80 บาท แต่เราบอกเอาครึ่งโล ผู้ชายคนขายเลยบอกว่า ตอนนี้ลำบากมาก ช่วยซื้อเต็มโลหน่อย พอเรายื่นองุ่นให้เนี่ย พอเขายื่นองุ่นให้เนี่ย เราเลยถามอีกว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าครึ่งโล แล้วแต่จะให้ ในความคิดเราอ่ะก็คือ ในใจเขาคิดว่าน่าจะ38 บาทหรือเปล่า แต่เขาก็จ่ายให้ไปนะ60 บาท บอกว่าให้หมดเลยไม่ต้องทอน ผู้ชายคนนั้นเหมือนดีใจแล้วก็ยื่นองุ่นให้เรา แล้วก็เก็บอีกถุงไว้ให้เรากินด้วย ถ้าเขาบอกว่า ให้ช่วยซื้อ นี่เขาบอกว่าให้ช่วยซื้อให้เต็มโล ตัวเลขตัวนี้สวยมากเลย 80 กับ 60 จริงๆมันโลละ 80 แต่เขาซื้อแค่ครึ่งโลเขาจ่ายไป 60 คนขายเขาบอกเขาลำบากให้ช่วยซื้อ ไม่รู้ 80 หรือ 60 ต่อมาพี่หญิงฝัน น่าจะเป็นผู้หญิงนะฝันวันนี้ น้องฝันว่า แฟนเนี่ยกำลังจะถอยรถเข้าบ้าน แต่รถเนี่ยเกียร์ค้าง รถเลยถอยหลังชนเด็ก ทะเบียนรถ 3998 เขาบอกว่าคนฝันฝันแม่นเล่นแต่หวยรัฐบาลไทย ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน บ้านเลขที่ 309 นะ สักพักก็วิ่งขึ้นมาอยู่บนหัวคนฝัน อายุคนฝันนะคะ 27 ปี ต่อมาฝันวันนี้ เขาบอกน้องข้างห้อง ฝันว่าเราเนี่ยถูกรางวัลที่ 1 ก็ถามน้องว่า ถูกเลขอะไรน้องเขาว่า 335 เลขท้ายนะจำได้แค่นี้ เขาบอกว่าเผื่อน้องให้โชคนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวาน เขาบอกว่า คืนก่อนนอนสวดมนต์แล้วเอาลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเลข 085 ไปไว้ใต้หมอนพูดว่าขอให้ฝันดีด้วยเถิดถ้ามีโชคลาภเนาะ เขาฝันว่าหวยเนี่ยประกาศออก ทางโทรทัศน์เนาะ ออกเลข 37 ในฝันเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูก ลอตเตอรี่ 5 ใบนะเลข 37ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวาน ฝันว่าพระสงฆ์แก่ๆพรมน้ำมนต์ให้ แล้วก็แจกพระเครื่อง ให้มา1 เหรียญ นั่งรับน้ำมนต์ที่หน้าบ้านตัวเอง บ้านเลขที่ 25 อายุคนฝัน 24 ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันช่วงเช้ามืด ฝันเห็นพระพิฆเนศสิ้นพระชน แล้วพระอิศวรบอกกับแม่ของพระพิฆเนศว่า ให้นำสมบัติไปฝังไว้ รอผู้มีบุญมาขุดไป แล้วก็เห็นมีคนเนี่ยสวมเศียรพระพิฆเนศนั่งบัลลังก์ แล้วมีคนโบราณน่ะขีดเส้นที่พื้น ไกลมาก2เส้น บอกว่าถ้าใครกระโดดจากเส้นแรก ถึงเส้นที่2ได้ถือว่าผ่าน เขาบอกไม่มีใครกระโดดเลย เพราะว่ามันไกลมากๆ คนฝันเนี่ยดันวิ่งและกระโดด เหลือเชื่อ ตัวน่ะเหมือนลอยได้สูงขึ้นเรื่อยๆ กระโดดเลยเส้นมาไกลเลย อันนี้ถ้าปางตีเองนะ ปางตีจากเส้นที่เขาพูดว่า ถ้าใครกระโดดจากเส้นแรกถึงเส้นที่2ได้ถือว่าผ่าน ปางตีเองเป็นตัวเลข12มองเห็นไหม มองเห็นไหม ซูมให้นิดนึง ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันว่าไปซื้อเนื้อหมู ร้านแรก35 อีกร้าน75 ถ้าฝันเกี่ยวกับราคาเนื้อหมูเนี่ยจะเข้าตลอดเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นหวยรายวันไหมนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าหวยออก12ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่กระดาษมาให้เลข850ฝันต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวานฝันว่าซื้อหวยเลข19แต่หวยดันออกเลข29ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ซื้อหวยเลข78 50 บาทบนล่างไม่กลับ ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ฝันว่าเก็บมะละกอสุกเต็มคันรถ ทะเบียนรถ8179ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่8ฝันว่าแม่ขับรถไปตกเบ็ดได้ปลามาเต็มรถเลย ทะเบียนรถ8742 ตัวเลข8742เนี่ยจะไปชนกับหลายวันก่อนที่มีผู้หญิงฝันว่า ไปลูบที่ไม่แน่ใจไปลูบที่ตอไม้ตะเคียนหรืออะไรแล้วเลขสีแดงขึ้นมา8744กับ8742อ้าวหมดแล้วนะคะ วันนี้หมดแล้วอ้าวคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ดึกๆ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ